สวัสดีทุกคนเจอกันกับพี่วันเองวันนี้เราจะมาสอนทำรูบิก ประเทศ อะไรนะ จำชื่อไม่ได้อ๋อ ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ประเทศลาว อ่ะ นี่ อ่ะ ดูมุมนี้นะ ข้างหน้าเป็นสีขาว ข้างบนเป็นสีน้ำเงินเข้ม น้ำเงินนั่นแหละ อ่ะ ตรงนี้เป็นสีแดง นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ขอปิดประตูให้เสียงมันไม่เข้าแป๊บนึง โอเค มา ขั้นตอนแรก เอาสองเนี้ย ลงมา อ่ะ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าต่อไปเอาอย่างนี้ลงมา เสร็จแล้ว อ่ะ อีกประเทศหนึ่ง เอาอีกสักประเทศหนึ่งเชแปน อ่ะ ญี่ปุ่นนั่นแหละ อ่ะ หมุนว่าเป็นทรงนี้ อ่ะ เอานี้ลง อันนี้ลง อันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้น แจ๊บปัน ใครอยากให้ทำ อี พี หน้าบอกพี่บันมา อยากทำเป็นรูปธงชาติ เอาอะไรที่มันง่ายๆอ่ะ ไม่เอาไทย ไม่เอาเป็นแบบ กัมพูชา กัมพูเดียนั่นแหละ อย่างอื่นน่าจะได้ อืม บ๊ายบาย